ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 26 กรกฎาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาเช้าวันเสาร์ลงสนาม 3 คู่เท่านั้น และ 2 คู่ที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจานเจ NBA วันนี้ โดยคู่แรกมินนิโซตาลินส์เจอกับ Las Vegas เอชครับตอน 6 โมงครึ่ง และหนึ่งคู่ก็น่าดูครับ Golden State Valkyrie เจอกับ Dallas Wings ตอน 9 โมงเช้า ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้ครับ ไปสรุปผลงานหน้าช่องหวานเจี๊ยบเมื่อเช้านี้ครับ โดยให้ไว้ 2 คู่ คู่แรก Connecticut Sun เจอกับ LA Sparks ครับ ซึ่งในคู่นี้ผมให้เลือกฝั่งยืนสกอร์สูง 168 สุดท้ายเจ้าบ้านแพ้คาบ้านขาดลอย 86-101 ครับ ก็สกอร์รวมอยู่ที่ 187 ครับ สามารถข้ามราคาเปิดมาได้ถึง 19 แต้ม คู่แรกหวานเจี๊ยบแบบสุดๆ ส่วนอีกหนึ่งคู่ชิคาโกสกายเจอกับซีแอตเทิลสตอร์มครับตอน 7 โมงครึ่ง ซึ่งคู่นี้ผมให้เลือกยืนฝั่งซีแอตเทิลสตอร์มเป็นต่อประมาณ 9-10 แต้ม แล้วก็สุดท้ายเป็นสตอร์มก็มาตามนัดครับ สามารถเอาชนะไปได้ 95-57 เอาชนะไปได้ถึง 28 แต้ม เรียกได้ว่านำแบบม้วนเดียวจบครับ โดยผู้ที่ทำสกอร์สูงสุดในเกมนี้เป็นสกายล่า ดิกกินสมิธ ยอดการ์ดคนเก่งของทีม 21 แต้ม 7 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์ ชิคาโกสกายก็พยายามสู้นะครับ แต่สุดท้ายก็สู้ไม่ไหวแพ้ไปทุกควอเตอร์เลยครับ สตอร์มก็ถือว่าหวานเจี๊ยบ 2 คู่ติดในเช้าวันนี้ครับ ไปที่การวิเคราะห์ในเช้าวันเสาร์โดยคู่แรกมินนิโซตาลินส์ทีมแมวป่าเจอกับ Las Vegas เอช โดยมินนิโซตานำโดยเคล่าแม็กไบรด์ คอตนี่วิลเลียมส์ นาฟิซาคอยเลอร์ อลาน่าสมิธ และบริดเจตคาเลนตัน ซีซั่นนี้ชนะ 21 แพ้ 4 เกมเท่านั้น เป็นอันดับหนึ่งในสายตะวันตก ส่วนทีมเยือน Las Vegas ครับนำโดยแจ็คกี้ยังครับ จาเวลลอย เชลซีเกรนาลิซาสมิธ และเอเจวิลสัน Las Vegas ซีซั่นนี้ผลงานไม่ได้โดดเด่นมาก อยู่ในอันดับ 4 ครับ ชนะ 12 แพ้ 12 Offensive Rating ของเจ้าบ้านมินนิโซตา 84.9 ครับ ส่วน Las Vegas 80.5 ก็ดูแล้วครับ ก็เป็นราคาค่อนข้างแพงเหมือนกันสำหรับทางด้านสื่อต่างประเทศ ที่มองว่าเจ้าบ้านอย่างมินนิโซตาลินส์เป็นต่ออยู่ถึงประมาณ 9 แต้มครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ แม้เป็นราคาที่แพงก็ตามก็ยังมองว่ามินนิโซตาลินส์น่าจะมีดีพอครับ แล้วก็อาจจะชนะ Las Vegas ได้เป็นตัวเลข 2 หลักด้วยซ้ำยืนฝั่งแมวป่ามินนิโซตาลินส์ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ การพบกันระหว่างทางด้านเจ้าบ้าน Golden State Valkyrie เจอกับ Dallas Wings ครับ โดย Golden State นำโดยสาวสวยเวโรนิก้าเบอร์ตัน ทิฟฟานี่เฮส จาเนเล่ซาลูนครับ เคล่าทอทอน แล้วก็เทมี่แฟกเบลเล่ ส่วน Dallas Wings ครับนำโดย point guard นะฮะ แม่ทัพเอริเกโอกุนบาวาเล่ พีชเบอร์เกอร์สครับเจเจคเวนรี หลิวยูรูครับ แล้วก็ทางด้านลูซ่ากิเซลโซเจอร์ โดย Golden State Valkyrie ชนะ 10 แพ้ 12 รั้งอันดับ 5 ในสายตะวันตก ส่วน Dallas Wings ครับ เป็นอันดับ 7 ในสายตะวันตก ชนะ 7 เกมแพ้ไปถึง 17 เกมครับ โดยในซีซั่นนี้ครับ Offensive Rating ของทีมเยือน Dallas Wings 82.0 ครับ แต่เสียแต้มถึง 85.8 ครับ ส่วนทางด้าน Golden State Valkyrie ครับ แม้จะมีเกมบุกสู้ Dallas ไม่ได้ครับ แต่เกมรับก็ดูดีกว่ามาก Defensive Rating เสียแต้มต่อเกมแค่ 78 แต้มต่อเกมเท่านั้น และด้วยเกมรับที่ดีครับ และการเล่นในบ้าน Golden State วันนี้น่าจะเฉือนชนะได้มากกว่า 3 แต้ม ทัศนะจารย์เจ 26 กรกฎาคม 2025 ให้ไว้ 2 คู่ หน้าช่องจารย์เจ NBA วันนี้ครับ คู่แรกมินเนโซตาลินส์เจอกับ Las Vegas เอสคู่นี้ผมชอบทีมเจ้าบ้านมากกว่าครับ มีผู้เล่นที่มิติเกมรุกเกมรับดีกว่าเล่นในบ้านเป็นราคาค่อนข้างแพงก็จริงครับ แต่สุดท้ายก็น่าจะข้ามฟากราคา 9 แต้มได้ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับ การพบกันระหว่าง Golden State Valkyrie เจอกับทางด้าน Dallas Wings ครับ ด้วยเกมรับที่ดีของเจ้าบ้านน่าจะเฉือน Dallas ได้เกิน 3 แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ